ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังให้เกียรติรับชมและก็ติดตาม channel ชายล่าพาเพลินหรือว่าเทอดชัยโปรโมชั่น ครับ เมื่อนี้ ได้มีโอกาสผ่านมาจังหวัดยโสธรเป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า ก็เลยถือโอกาสแวะเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ หรือว่าแลนด์มาร์คที่โดดเด่น แปลกตาของจังหวัดยโสธร ซึ่งตั้งอยู่ริมอ่างเก็บน้ำลำทวนอำเภอเมือง บริเวณสวนสาธารณะพญาแถน เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สอดแทรกตำนานเรื่องเล่าเล่าถึงพื้นเมืองของชาวอีสานเกี่ยวกับตำนานพญาคางคก และกประเพณีบุญบั้งไฟอันโด่งดัง เกี่ยวกับเรื่องเล่าของพญาคันคากพญานาคพญาแถน คือตำนานความเชื่อของชาวอีสานและก็อีกตำนานหนึ่งก็จะมีตำนานผาแดงนางไอ ชาวอีสานจะ เฮ็ดบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านถึงปลายเดือนห้ายามเดือนหกชาวบ้านก็จะแสดงออกถึงความสามัคคีร่วมกันเฮ็ดบั้งไฟแล้วก็จุดขึ้นไปแจ้งพญาแถนเพื่อให้บันดาลให้ฝนตก ถูก ต้องตามฤดูกาลเพื่อชาวโลกมนุษย์สิได้ ใช้น้ำฝนในการเฮ็ดนา เป็นไปตามตำนานเล่าสืบกันมา พญาคางคกพญานาคร่วมพ้นยกทัพขึ้นไปรบชนะพญาแถนและก็ได้ทำสัญญาสงบศึก หากถึงฤดูกาลทำนาโลกมนุษย์ก็จะส่งสัญญาณแจ้งพญาแถนโดยการจุดบั้งไฟขึ้นท้องฟ้า และเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว ชาวโลกก็จะใส่เสียงสนูจากวาวคือเฮ็ดวาวปล่อยแจ้งให้พญานาคทราบว่าเฮ็ดนาแล้วละเด้อก็จะเฮ็ดวาวเฮ็ดสนูปล่อยขึ้นไปส่งเสียงบอกถึงพญาแถนว่าเฮ็ดนาแล้วแล้วครับซึ่งเรื่องเล่าที่กล่าวมานี่ก็ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวอีสานการเข้าเยี่ยมชมภายในพิพิธภัณฑ์พญาคันคากและก็พิพิธภัณฑ์พญานาคเปิดให้เข้าชมในวันพุธถึงวันจันทร์ปิดวันอังคาร ยกเว้น วันหยุดราชการ วันธรรมดาช่วงเช้ากะเวลาเก้าโมง ถึงเที่ยงช่วงบ่ายกะเวลา บ่ายสามฮอดสิบแปดหรือว่าหกโมงแลงนะครับวันหยุดราชการช่วงเช้ากะเก้าโมงฮอดเที่ยงช่วงบ่ายบ่ายโมงฮอดทุ่มหนึ่งแล้วกะเพิ่นห้ามนำอาหาร และเครื่องดื่มทุกชนิดเข้า ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์พญานาคพญาคันคากครับนี่คือ ภายนอกอาคารพิพิธภัณฑ์พญาคันคากครับสำหรับภายในก็จะเป็นทางเดินขึ้นไป จะเป็นห้องแอร์แล้วก็เป็นห้องเก็บบัตรเก็บตั๋วในการ แลกที่จะเข้าชม ภายในพิพิธภัณฑ์ ซึ่งความสูงก็ประมาณตึกสี่ชั้น ภายในก็จะมีบันไดย่างขึ้นก็มองลงมาจะเห็นบรรยากาศข้างนอก เป็นวิวทิวทัศน์ที่อยู่ริมอ่างเก็บน้ำลำทวน เป็นสวนสาธารณะของจังหวัดยโสธรสำหรับมื้อนี้ก็คงจะบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งภายในนะครับ เนื่องจากว่าเวลาก็น้อยฝนก็สิตก ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะย่างไปทาง หน้าอาคาร ทางเข้า ชมพิพิธภัณฑ์ แต่จะบ่ได้เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะไปเบิ่ง อาคารพิพิธภัณฑ์พญานาค เป็นจุดสุดท้ายครับ ขอนำท่านผู้ชมไป ชมบรรยากาศรอบๆของพิพิธภัณฑ์ทั้งสองพิพิธภัณฑ์ มหายุทธแดนอีสานเพิ่นว่าซั่นครับ นี่คือประตูทางขึ้นพิพิธภัณฑ์พญาคันคากนะครับ ก็จะเป็นหม่องเก็บบัตรเก็บตั๋วในการแลกเปลี่ยนเข้าชม ครับ ที่เห็น พี่น้องเดินออกมาก็คือหลังจากเพิ่นเข้าชมแล้วขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศทั้งชั้นสี่หม่องปาก ของพญาคันคากนะครับ จะมองเห็น วิวทิวทัศน์ของอ่างเก็บน้ำอันสวยงามของลำทวน ครับในส่วนนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์พญานาค ซึ่งบรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยประติมากรรมต่างๆที่สวยงามทำการก่อสร้างคงจะเงินอย่างมหาศาลครับก็ขอนำท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบๆว่าสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหม่องนี้ได้สวยงามขนาดใด ครับเดินทางมาถึงช่วง ท้ายๆแล้ว ซึ่ง กับผมมองเบิ่งท้องฟ้าก็รู้สึกว่าพญาแถนเพิ่นก็อยากสิทำงาน เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม อีกมื้อสองมื้อก็สิเข้าพรรษาแล้ว แนมเบิ่งท้องฟ้าแล้วกับผมเองคงจะอยู่บ่ได้เนื่องจากว่าฝนกำลังจะตก จังใดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ